สวัสดีครับผมโมนะครับก็ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นไซนัสอักเสบนะครับเรื้อรังมาประมาณแบบสิบปีละนะครับก็ตอนเนี้ยนะครับเอ่อด้วยความที่ว่าผมเนี่ยทำงานประจำนะครับเป็นเป็นผู้จัดการเนาะเป็นผู้จัดการอยู่ที่เอ่อโรงงานเนี้ยครับมันทำให้ผมแบบดูดกลิ่นควันบุหรี่อะไรเงี้ยนะครับเยอะมากนะครับทำให้มันสะสมเรื้อรังนะครับจนเป็นแบบไซนัสตรงเนี้ยครับแล้ว เอ่อด้วยด้วยด้วยอาการที่ว่ามันเป็นแบบหายใจมีกลิ่นเหม็นนะครับแล้วก็มีแบบเหมือนมีฝีอยู่ที่โพรงจมูกครับน่ากลัวมากเลยนะครับแล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอนะครับคุณหมอเนี่ยให้ยามากินแบบเป็นกำเลยนะครับแต่ว่ากินไปมันก็ไม่ดีขึ้นครับก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนะครับจนเพื่อนผมนะครับที่เขาเป็นไซนัสเหมือนกันเนี่ยเขาก็ไปแนะนำตัวนี้มาครับตัว Balance U Core นะครับให้ผมทานนะครับเขาบอกว่าเออถ้าแบบทานไม่เห็นผลเนี่ยนะครับเขาคืนเงินให้เลยนะครับเขาก็ซื้อมาให้ผมลองนะครับผมก็ทานไปได้สักประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอออาการมันดีขึ้นจากที่เราหายใจไม่ได้เนี่ยนะครับมันเริ่มแบบหายใจโล่งขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นโพรงจมูกที่มันอักเสบตรงเนี้ยครับไอ้ที่มันเป็นเอ่อฝีอะไรเงี้ยครับที่เป็นโพรงจมูกเนี่ยมันเริ่มแบบเริ่มแห้งขึ้นนะครับเริ่มหายใจดีขึ้นนะครับแล้วก็ตอนกลางกลางคืนเนี่ยนะครับผมไม่ตื่นเอ่อผม ไม่ตื่นกลางคืนละนะครับนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยครับผมทานได้แค่เอ่อทานได้แค่สองอาทิตย์เองนะครับอาการก็ดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับก็ เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวผมมาทานให้ดูเลยเนาะสำหรับคนที่เป็นหนักนะครับเออก็แนะนำให้ทานสองแคปซูลนะครับแต่ว่าอันนี้ผมทานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะทานแค่หนึ่งแคปซูลนะครับตัวเม็ดเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อออกจะสีคล้ำๆนิดนึงเนาะนะครับซึ่งอันเนี้ยเอ่อใส่พวกส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับอ่ะโอเค ไม่มีกลิ่นเลยครับก็ตัวนี้เป็น softgel ด้วยนะครับก็เอ่อเห็นผลไวกว่ายาประมาณสี่เท่าได้นะครับ บอกเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเป็นไซนัสอักเสบนะครับหรือไซนัสเรื้อรังเนี่ยนะครับแนะนำเลยครับทานตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับถ้าผมหายได้ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็หายได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ